โอเคครับ อ๋อ หมุนเบา อันนี้ไอ้ดังคอมอยู่แล้ว
แต่ตัวข้างบนไม่ดัง
มันสั่นเนี่ยตัวเนี้ย มันนี่ระบายความร้อนไม่ได้ LG คอมเสียงดัง อันนี้ R410 นะ ไหนลองเปิดตัวบนหน่อยครับ รุ่น ก็ดูยากเดี๋ยวซูมหน่อย มันย้อนแสงC10 UH นะ HU นี่ดังคอมเพรสเซอร์ไม่ล้างแอร์แต่ต้องดูว่าพัดลมหมุนเบา อ๋อนี่ไงพัดลมหมุนเบา เราลองจับดูข้างบน เห็นไหม ตอนนี้พัดลมหมุนเบา น่าจะคาปามีปัญหา นะครับ กระแสแอมป์ 3.80 นะครับ
ปกติเราควรเท่าไหร่
มันที่เพจเขาบอกอยู่ มันก็อยู่ประมาณ3แอมป์หน่อยๆนี่แหละแต่ว่ามันไม่มากขนาดนี้ เดี๋ยวปิดก่อนครับ ปิดตัวนี้ก่อนเดี๋ยวคอมมันจะนั่น ตอนนี้ก็พยายามล้างแอร์นะฮะดูฝุ่นก่อน บีบลมแล้วก็ล้างแอร์ ด้วย แกะดูก่อนนะครับ แกะฝาครอบต้องยกออกนะครับ ออกขาเราออกแล้วนะครับ Cap run คอมเพรสเซอร์ run สีแดงนะครับ แดงมี2อันด้วยพัดลมตัวนี้ พัดลมก็แดงเหมือนกันแล้วก็สตาร์ทสีน้ำเงินนะครับ ดูค่ากัน30ไมโคร 1.5 โวลต์นะครับ เดี๋ยวถอนมาเลย capa 1.5 ของพัดลมนะครับพัดลมหมุนวัด capa แล้วนะครับ107นะครับไม่ถึงไมโครนะครับเหลืออยู่107นะครับ โอเคเดี๋ยวต้องเปลี่ยนตัวใหม่นะครับเดี๋ยว ดูในกล่องอะไรนะครับมีแค่2ขาไอ้3ขาไมโครไม่ถึง มีแค่25นะครับ จะใช้ตัวนี้30ไมโคร แล้วก็ตัวนี้ 1.5 ไมโครนะครับ ตัวนี้วัดนะครับนี่นะ 1.460 นะฮะก็ 1.5 ไมโครนะฮะ400 โวลต์ โอเคเดี๋ยวก็ต่อสายแป๊บนึง โอเคครับนี่ก็ต่อนี่นะนี่ตัด รันมาต่อนี่นะสีแดงมาพ่วงกับสีน้ำเงินเส้นหนึ่ง ตัวหนึ่งก็คือตัดเส้นสีแดงนะครับ มาต่อสตาร์ทนะครับ สีดำสีแดง ตัวนี้สตาร์ทของพัดลม แล้วก็ตัวนี้ เป็นขด run นะฮะพ่วงกับสีน้ำเงิน อันเดิมมัน capa จะอยู่อันเดียวกันอันนี้แยกกันนะครับ โอเคขอใส่แป๊บนึงนะใส่ไปแล้วล็อก capa พัดลมอยู่ฝั่งนี้นะฮะ cap run ของคอมเพรสเซอร์อยู่ฝั่งนี้ ล็อกสายให้ดีครับ ยังไงก็เวลาล้างก็แกะตรงนี้นะครับแล้วก็หมุนนี่ออก ฉีดตรงนี้ก็ได้ไม่ต้องฉีดข้างหลัง เดี๋ยวเปิดแอร์ครับ ปิดเบรกเกอร์นะครับ กันเหนียว LG โอเคทำงานแล้วฮะ2.67 นะครับ กินน้อยกว่าเดิมนะสตาร์ทแรกๆแต่สำคัญคือพัดลมครับเนี่ยเห็นไหมมันจะเป่าได้เป็นเมตรเลยเห็นไหม นะ พอมันเป่าได้แรงมันก็จะ ไม่ดัง ตอนนี้กระแสแอมป์อยู่ที่ 3.24 นะครับ ไฟก็จะกินน้อยกว่าเดิม ถ้าล้างก็จะน้อยกินน้อยกว่านี้อีกนะครับ โอเคละประมาณนี้แหละครับ
ถ้าจะล้างนี่ต้องล้างสองตัวเลยใช่ไหม
ใช่ใช่ส่วนมากต้องล้างพร้อมกันครับมันจะครบอายุพร้อมกัน ก็ให้ช่าง โอเคครับยังไงก็หวังว่าจะมีประโยชน์นะครับสวัสดีครับ ยังไงก็พยายามล้างแอร์ทุกๆ6 เดือนนะครับถ้าใช้ นอนเฉพาะกลางคืนถ้าใช้24 ชั่วโมงก็3 เดือนครั้งนะครับ ที่เหลือก็
ช่าง
ต้องล้างแอร์นะครับ
ล้างแอร์
บานเลยนะครับมันจะตัดเร็วนะครับห้องจะไม่เย็นนะอาการนี้ ตันฝุ่นเยอะ เดี๋ยวลองดูฟิลเตอร์กันเดี๋ยว
ก็เรียกช่างอีกครับ
ต้องล้างครับข้างในตันเยอะเลย
มาคนเดียวครับ